สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องติ๋มชวนกินชวนเที่ยวมื้อนี้พาพี่น้องกินตำตีนไก่ ตีนไก่จากตอนสองสี่หกแปด มาบ่รอช้าอืมช่วงนี้ก็เป็นช่วง ตีนไก่ lover เนาะพี่น้อง <laughs> เห็นสัตว์กันบ่ผักเข้ากันหลากหลายคือเก่า มีกระเจี๊ยบสดด้วย มา แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ อืมกินกับขนมเส้น อืม ใส่ผักชีใบเลื่อยนำจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม อืมหอม นะ ขออนุญาตซาวเส้นข้าวหนึ่ง ใหญ่ห้ามองแจ้งดีๆไปเลยพี่น้อง เปื่อยพอดีป่ะ มาเลย อืม อืมค่ะ อืม เหงื่อร้ายจ้ะพี่น้องมึงใช่ไหม ตีนไก่ชุดนี้งามมากพี่น้องจ๋า อืม หวานกระเจี๊ยบสดแห้ง กินดิบๆเลย ลองกินกับใบบัวบกมั้งพี่น้อง อืม ใส่ลายใส่หยาบบ่บุ อืม อืมครับลูก แนวแซ่บจังหนึ่ง ตำเผ็ดแห้งหมดนี่ <laughs> พริกสดล้วนๆนะจ๊ะ อืม ผม กินกระเจี๊ยบต้องยิงแขวหน่อยนึงได้ขนบาด อืม ยุ่มเส้นกันพี่น้อง อืม ผักขา ซืน อืม อันนี้เป็นหอมดองคือเก่าใช่ไหมน้อง พาเครื่องมา อย่าหามันกินง่ายนะ อืม อืม คันแบบตำถ้าสิให้เปื่อยลุยๆมันก็บ่แซ่บพี่น้อง กินเอง มันต้องพอได้ยำเนี่ย อืม อืม แนวแซ่บเป็นหยังจะต้องมาอยู่นำตีนพี่น้อง อืม อืม อืมมันเขินท้อง อืม ประหยัดบักหุ่งได้พี่น้องจ้าบ่ค่อยมีเส้นบักหุ่งเห็นบ่เนี่ย แพงหน่วยน้อยๆ อืม ถ้าใส่หลายเดี๋ยวเปลือง เดี๋ยวหมดกำลังใจในการเฮ็ดคลิป อืม ใส่ผักเกษตรน้ำได้แต่แบบอ่อนๆเลย รอบนี้ซื้อมาแบบอ่อนจนสุดปลายเลยพี่น้อง อืม ต้องยิ่งแขวกัด อืม ซื้อหนังสือมาแบบผักพื้นบ้านที่เยอรมัน ก็ฮู้อยู่ว่าเป็นผักแต่ทันได้ฮู้วิธีเฮ็ดปานใดพี่น้อง <laughs> ผักแต่ละอย่างมันก็ต้องฮู้วิธีเฮ็ดกินเนาะมันจั่งสิแซ่บเนาะ อือ ฮู้จักวิธีกินว่า กินแนวใดกินแบบใดเนาะ อืม จั่งผักชีลาวเราก็เอาไปออมแซ่บแซ่บ รอบนี้ได้ต้นน้อยจ้ะ แซ่บคือเก่า อืมว่าเผ็ดถึกใจเลยเนาะ คือกินบักทั่ว บอกทุกคลิป อืม ชูสองนิ้ว กินยากยากเลย แล้วก็แซ่บ เวลาให้คลิปไหม มันสิมักเผาจักเป็นหยัง แล้วสิตั้งใจกินแบบธรรมดาเด้อ อืมเอากินน้ำก่อนกัน อืม ตีนนี่อลังการฮะ สมัยเป็นเด็กน้อยก็บ่กินปานใดเด้ตีน ได้ลองกินเทื่อสองเทื่อออกจากวงการกินตีนบ่ได้พี่น้อง แซ่บเนาะอืม พวกก๋วยเตี๋ยวขนมเส้น คันบ่คันใส่ตีนไก่นี่เลอรสทันทีเนาะอืม อืม อืม แต่ว่าตีนไก่ค่ะผู้ใดต้มบ่ตัดเล็บก็บ่กินนะจ๊ะ <laughs> บ่แม่นแนวเนาะทุกคนเคยเห็นอยู่เนาะ <laughs> วิธีเฮ็ดตีนไก่มันก็ลอกหนังออกดู แต่ว่าถ้าเราเห็นเล็บเห็นหยังเราก็บ่หากินดอกเนาะ <laughs> อืม เฮ็ดสะอาดกว่าโตพู้นว่าตีนไก่คันสิเว้าไป เพราะเขาลอกหนังออกเนาะอืมต้มน้ำร้อน หรือเอาลนไฟมันก็คุ เอาหนังมันออก อืม ส่วนชาวต่างชาติก็สิบ่เคยกินบ่เคยเฮ็ดไก่เขาก็สิว่ามันสกปรกตีนแต่ว่า มันบ่ได้สกปรกทุกคนเขาลอกหนังมันออกอย่างดีเนาะอืม ดีกว่ากินโตมันซ้ำ <laughs> แต่ว่ามันอาจสิแบบ ดูเป็นตาย้านสำหรับคนบ่เคยกินเนาะจ้ะ <laughs> อืม ฝรั่งย้านตีนบ่แปลกแต่ว่าเรานี่ พริกหน่วยใหญ่ๆแหมจั่งซี้ เขาจะเอาชอบเอาพริกหน่วยใหญ่จั่งซี้เนาะพี่น้องมายัดเอาชีสยัดใส่ แล้วเขาก็จะกินกันเนาะอืมข้างในก็จะเป็นไส้ชีสหรือไส้อะไรที่ชีสนั่นแหละ อันนี้ บ่กินคือกันย้าน <laughs> มันแปลกนะเอาชีสมายัดใส่พริก เป็นแปลกๆก็เลยบ่กิน อืมสามีก็ว่าแซ่บแซ่บให้ลองอยู่สิบเทื่อให้เราลองพี่น้อง เป็นคนที่แบบ อืมมันแปลกๆไหมอืม อืม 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 เด็ดดิ อืมเกือบดีใส่ตาพี่น้อง แนมหากระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเบิดล่ะ กระเจี๊ยบสดแซ่บแซ่บเลยพี่น้องแซ่บคักก็ลวกอีก อืม แต่ว่าต้องกินระวัง แล้วขนมันสิแทงปาก อืม เปลือกกระเทียม เผ็ด หูกรอบมั้ยอันนี้เสียงกรอบมั้ย บอกหุงมาจากไทยเขาก็กรอบ หอมดองอืม เอาล่ะพี่น้องค่อยเหลือไว้ซ้ำนี้เนาะ บ่ค่อยเอาถิ่มนะจ๊ะพี่น้องกินต่อตลอด อืม คลิปมันจะยาวเกินไปอะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อวันนี้ก็ ลาไปก่อน พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้า มื้อใดดอกอยากเอาตีนไก่ไปตุนให้มันเปื่อยๆเฮ็ดแบบ น้ำแบบคล้ายๆต้มต้มไก่นะพี่น้อง เฮ็ดตีนไก่ให้มันเปื่อยๆเรื่องสิลองสิลองเฮ็ดเมนูนี้เบิ่ง มันเป็นตาแซ่บแหมอืม วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไปอีหลีแล้วสวัสดีจ้า